อ้าวเกิบเฮียเกิบเขามาพี่ลูกไปย่างมาพี่ไปพี่ย่างมาพี่มาพี่สบายดีเด้อพี่น้องมาสุขุสุขคนเด้อจ้า อันนี้เฮาสิ <laughs> มาเที่ยวมาโด่งไอ้น้องเอ้ยเทิร์นส่งบาทเนี่ยไปทะเลเมืองลาวพี่น้องเอ้ยทะเลเมืองลาวเออเออเฮือเฮือเฮือไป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 หาขี่เฮือลงอุ้ยหนาวหนาวหนาวแฮงไอ้ย่างย่างย่างเออย่างย่างย่างเด้อขายชะนอนถึงที่เอออู้ไปไปไปย่างพูนพูนไปพูนอืมลูกข่อยกะไปทางพี่ลูกไปพี่ไปพี่ไปบ่อนมาพูนย่างพูนเกิบ <laughs> เฮือไว้เฮือนอ่ากำลังสีควบขี่เฮือควบเที่ยวอีกแล้ววันนี้ไปเที่ยวอีกแล้วไปแล้วอุ้ยหนาวหนาว <laughs> หนาวหนาวเฮ้ยหนาวอุ้ยหนาวอุ้ยหนาวหนาว
แม่น้ำ
ไปไปไอ้หูย่างบ่ไปไปไปย่างย่างย่างอุ้มลงนั่นนี่อุ้มลงนั่นนี่จักก็ขี่แล้วบ่จักคือว่าชุๆ
ดีที่มีอัดกัน
เสียงเฮือน้ำตีทะเลเมืองลาว
เลมันละ
<laughs> ทะเลเมืองลาวได้พาคุณกับเฮือนคนเรียบน้ำเฮือ
เขาบอกเคยขึ้นเรือเนี่ย
เอาบ่เคยขึ้นวะ
เออเขาบอกเคย
โอ้ยจะปีนเลยก็เคยเห็นอยู่แล้ววะ
เออ เออ
มันทุกสิบคน
เงิน โอ้อายก็จะเห็นเฮือ
หาคนได้เลย
เห็นมาน้ำลูกเฮาเตรียมเครื่องไปดอง
ตามทะเลด้วยน้ำมันระเบิด
เออ อันนั้นเขาก็ไปเขาก็สิไปน้ำเช้าบ่น่ะ
เออไปไกล
สิบเอ็ดโมงออก
สิบสองโมงเออ
อ่า หากระจังโมงบ่นี่
ค่าเฮือ
บอกว่าว่าเหือคิวนะ
เออแล้วก็เป็น
เออเฮอ
เอา
หมูเป็น
คิว
เนี่ยสิไอ้มอนไปต้อนเขาลุงกองก็เมื่อเลยนะ
โมงเลย เออแล้วเขาต้องเป็นคิวเลย
อะไรดิสะ เชิญมุดขึ้นไปฮอดบ้านเจ้าเราเคยเฮอเด็กเรือนี่
แปดสิบพัน
แปดสิบพัน
มาสิ
เกี่ยวเบิ่งเราก็บ่มีสัญญาณล่ะ
มีเหรออยู่บ้านเจ้านะ
มี
แหน่
โทรศัพท์ดีก็เล่นง่ายเลย
เน็ตหนไหน
อืม
เอาละ
เล่นได้เลย
เกาใส่ได้อยู่บ่
ละเก้านะคอยนะ
เกาใส่ได้อยู่บ่
แล้วเก้า
เออใครอยู่ละเก้า จ้ะไอ้มือก็ไปตายหนาวเฮามือนี้ <laughs> หนาวไปฮะ
จะมองไอ้มอนฮอ
โอ้เด็กๆกะ
เราเลย
คืนเดี๋ยวได้ขี่เหือ
ไปเด้อ
อยู่เทิร์นส่งเด้อพี่น้องเด้อหัวคู่หน้ากายสิไป
เคยแต่งหน้าให้
สิไป
ใครแจ้ง
บ้านเจ้าบ้านอยากกับเมืองเพื่องบ่
ไม่ได้
เมืองเพื่อง
ไม่ได้เอาไม่ได้เช่าว่าคือเก่า
ธรรมดาแล้ววะ คานเช่า
รายการเช่าอันเก่าหัว
เท่าแล้ว
เท่าแล้ว
ลูกสองลูกสาม
เท่าแล้วมัน
บ้านนอกเก็บชมบ้านนอก
เออนา
น่า
หลายอย่างเปลือง
ไม่ได้เปลืองแล้วเจ้าสาวมันคือเบียดร้อยลัง
เบียร์ร้อยล่างกินเต็มที่เลย
เอาเตรียมไม่แล้วเคยแต่งหน้า
เอาธรรมดาเฮาค่ะ แต่งอะไรหลากหลายมากมาย ไปดีอีกเถื่อแล้วพี่น้องขึ้นเฮือแล้ว
ลูกเคย
สะท้อนแสง
เคยขึ้นเหือใหญ่บ่ มือแม่พี่บ่
โอ้ลูกไปอยู่ ลุ่มเฮือ อยู่ให้เด้อออกมาเด้อเด้อ
น้ำเทิน น้ำเทินเลย น้ำเทิน น้ำเทิน
มาหิวข้าววะน่ะ มาได้กินวะ
เออน้ำเทิน
สะท้อนแสง
เอ๊ะ
อันนี้สะท้อนแสง ฉันถ่ายกล้องหลังแล้วค่ะเนี่ย ว่าไม่เท่านั้นก็ข่วมไปบ้านนะเร็ว หนังคน หนังหัวเหือ
เตรียมไว้ได้ไหมนะ
น้ำก้อนบ่นี่
เฮ็ดเนื้อมันบ่งาม
มาอัดบ่แจ๊บเนาะน้ำก้อนน่ะ
อ้าว ไปถึงมาได้ค่าธรรมดาได้
กันแนวมาแล้วเป็นชาวๆเนาะต้องงาม อันนี้ได้หมู่ก็บอกมาใช่ไหม
เซซีใช่
ไม่ซีไม่สาร
เฮ็ดเล็บอยู่นี่เลยบ่เอาเงิน
เออเฮ็ดท่าแล้วแหละ
เอาเงินมานำเนาะ ไปอะไรบ่เฮ็ดเอาเงินเลย
ก็แต่ว่าบ่เซ่
แม่ว่าก๊อฟพี่น้อง
บ่มีบักหน้า
เออ
เฮ้ยมันเงา
สร้างเสริมช่วยเฮ็ดอยู่เฮือเลยเชิญช่วยเนี่ย
เออต้องการชุดได้นั่นแหละ
เชิญช่วยให้เชิญ เจ้าสาว เจ้าสาวได้นี่
เล็บเจลไม่ได้ซื้อมา
เลาะแล้วเฮานี่ ไอ้ อู้ไอ้ขี่เฮือ
มาอีกรอบไป สีแดงบ่
ได้เกิดเวลาได้จ้ะ
สีมักเลือกมึง
แต่ดูแล้วเตรียมใบเลยดู
ไอ้ ฮุกฮุกฮุกอีแม่ มันบ่ให้ถ่ายรูปบ่ปากกัน
ก็เอาบริเซ่ได้ซื้อเลย
คือว่าแม่นคนไปขอลูกขอเมียเนาะคนไปท่องเที่ยวเนาะ เจ้าไอ้เนาะ
พี่น้องมาแล้วบัดนี้พี่น้องทางบ้านห้วยมาพอเฒ่าใหญ่
เออ ไปเที่ยวเนี่ยไปเบิ่ง
ตกได้ลูก
เต็มไปคือเล็กน้อยหลาย
อ้ายไปเบิดลูกเบิดหลานแล้วเลย
ให้ปะ เอาให้ เฮ้ยสาวรุ่นจ้ะ
ผู้ใดให้